น้องเห็นไหมคะอันนี้พอน้องหลุดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ น้องก็เอาเนี่ยหาอะไรแหลมๆทิ่มออกไป ทิ่มปุ๊บไอเนี้ยมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนแบบเนี้ย น้องใส่เข้าไป พอมันลงล็อกใช่ไหมนี่เห็นไหมมันดึงไม่ออกเห็นไหม น้องเห็นไหมคะ ทีเนี้ย น้องใส่เข้าไปก่อนนะคะอันนี้ แล้วน้องก็ใช้อันเนี้ย ใส่ลงไปให้ตรงร่องมันจะมีขีดอยู่เนี่ยเห็นไหมให้มันลงร่องขีด ใส่ลงไปให้ตรงนะคะ ทีนี้น้องก็เอาเนี้ย ตั้งให้ตรง ให้มันล็อกไอ้ก้านดำๆอยู่ไหนแล้ว ลองดูนะคะ มันจะมีปลายปลายมันจะเล็กกว่าบนมันจะ บนมันจะหนากว่า น้องเอาด้านเนี้ยใส่ลงไป จับไอ้นี้ให้มันตรง ให้มันลงแบบเนี้ย หงายไว้ก่อน ทีนี้น้องก็ใส่ให้ลงรู นี่ค่ะเป็นอันว่าล็อก เอาใส่กลับไป